สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ ChatGPT นี่แหละค่ะ คือหลายคนใช้แล้วก็ว่าเก่งนะ แต่แบบบางทีคำตอบมันยังดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
อืมครับ จริง ๆ ปัญหานี้เจอกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบทความหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ChatGPT ทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดนะ อยู่ที่วิธีสั่งของเราเอง
ใช่เลยครับ บทความนี้ชี้ไปที่เทคนิคหรือแบบคำสั่งเฉพาะที่ช่วยให้เราดึงความสามารถจริง ๆ ของ AI ออกมาได้มากขึ้น
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ มาดูกันว่า 4 เทคนิคที่บทความพูดถึงเนี่ย มันจะช่วยให้เราได้คำตอบที่ฉลาดขึ้น ตรงประเด็นมากขึ้นยังไงได้บ้าง
ได้เลยครับ น่าสนใจมาก
เริ่มที่เทคนิคแรกเลยนะคะ ที่ว่าแก้ปัญหาคำตอบผิวเผินด้วยการสั่งให้ AI คิดก่อนตอบ อันนี้คือยังไงคะ
เหมือนเราต้องเตือนสติ AI ก่อนเหรออ๋อประมาณนั้นครับ คือก่อนที่เราจะถามคำถามจริง ๆ เนี่ย เราพิมพ์นำไปก่อน อาจจะบอกว่า เดี๋ยวจะถามคำถามนะ ขอให้คิดให้รอบคอบก่อนตอบ วางแผนก่อนว่าจะตอบยังไง ตรวจข้อมูลด้วย ถ้าคำถามไม่ชัด ให้ถามกลับมาก่อนแล้วค่อยตอบให้เคลียร์ที่สุดอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะเสริมว่าไม่ต้องเล่ากระบวนการคิดนะ ขอแค่คำตอบที่ดีที่สุดก็พอ
อืม เหมือนเป็นการ brief งานก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ พอบอกไปแบบนี้มันเหมือนเป็นการกดปุ่มให้ ChatGPT เข้าโหมดจริงจังมากขึ้น ต้องคิดวิเคราะห์ วางโครงสร้างก่อนตอบ
ไม่ใช่แค่ตอบตาม pattern เดิมๆ ที่เคยเรียนรู้มา
ถูกต้องครับ ผลที่ได้คือคำตอบมันมักจะมีโครงสร้างที่ดีขึ้น พิจารณาอะไรๆได้ละเอียดกว่าการที่เราถามไปตรงๆทันที
น่าสนใจมากค่ะ จากการทำให้คำตอบลึกขึ้น มาดูเรื่องการทำให้มุมมองกว้างขึ้นบ้าง เทคนิคที่ 2 ที่บทความแนะนำคือ สั่งให้ ChatGPT ดีเบตกับตัวเอง อันนี้ดูแปลกดีนะคะ ให้ AI ทะเลาะกันเองเหรอคะ
ฮ่าฮ่าก็ไม่เชิงทะเลาะครับ แต่มันเป็นการจำลองการถกเถียงหาเหตุผลมากกว่า คือเราสั่งไปเลยว่าช่วยดีเบตกับตัวเองในหัวข้อ แล้วก็ใส่หัวข้อที่เราสนใจหน่อย ให้เหตุผลทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งสนับสนุนฝั่งคัดค้าน พร้อมอ้างอิงด้วยถ้ามี
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะให้คำตอบกลางๆ หรือคล้อยตามเราอย่างเดียว ก็ให้มันลองคิดแย้งตัวเองดูบ้าง
ใช่ครับ มันจะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นมาก ๆ เลยนะ คือเหมือนเราได้ดู AI 2 ตัวกำลังโต้วาทีกันด้วยเหตุผล
มีประโยชน์มากเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาทำรายงาน หรือแบบเวลาเราคิดอะไรไม่ออก ตัดสินใจไม่ได้ ต้องการมุมมองหลาย ๆ ด้าน
ใช่เลยครับ ทำให้เห็นข้อดีข้อเสียหรือความซับซ้อนของประเด็นนั้นๆ ชัดขึ้นเยอะ
แล้วถ้าเราอยากได้คำตอบที่มันมีโครงสร้างชัดเจนไปเลยล่ะคะสำหรับเรื่องยากๆ บางที AI ตอบมายาวๆ อ่านและจับต้นชนปลายไม่ถูก บทความมีแนะนำไหมคะ
มีครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ 3 คือเรากำหนดโครงสร้างให้มันไปเลย เช่น สั่งว่า ช่วยอธิบายเรื่องใส่หัวข้อ โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนนะ คือที่มาของเรื่อง สถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ผลกระทบในอนาคต ช่วยใส่หัวข้อย่อยด้วย แล้วก็อ้างอิงด้วยถ้ามี
อ๋อ คือเราวาดกรอบให้มันเดินตามเลย
ถูกต้องครับ เหมือนเรากำหนดให้เลยว่า อยากได้ข้อมูลเรียงลำดับแบบไหน เช่น อดีต ปัจจุบันอนาคต หรืออาจจะเป็นปัญหา สาเหตุ แนวทางแก้
แบบนี้ข้อมูลก็เป็นระเบียบมาตั้งแต่ต้นเลย อ่านง่าย เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ซับซ้อนหรือมีรายละเอียดเยอะๆ นี่ช่วยได้มากเลย
เยี่ยมเลยค่ะ มาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ดูเน้นใช้งานจริงมากๆเลย คือการขอคำแนะนำแบบ step by step หรือเป็นขั้นตอน แต่มีเพิ่มเรื่องเตือนข้อผิดพลาดเข้าไปด้วย
ใช่ครับ อันนี้มีประโยชน์มาก เวลาเราอยากรู้วิธีทำอะไรสักอย่าง คำสั่งก็จะประมาณว่า ช่วยสรุปขั้นตอนสิ่งที่เราอยากให้ทำ เช่น การทำกาแฟดริปแบบละเอียดเป็นข้อๆเลยนะ แล้วก็ช่วยบอกด้วยว่า แต่ละขั้นตอนเนี่ย คนมักจะพลาดตรงไหนกันบ่อยๆ แล้วมีวิธีเลี่ยงยังไง
โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ จุดเด่นมันอยู่ตรงเตือนข้อผิดพลาดเนี่ยแหละเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือไม่ใช่แค่บอกว่าทำยังไง แต่บอกด้วยว่าต้องระวังอะไร
นั่นคือหัวใจเลยครับ มันทำให้ AI ไม่ใช่แค่คู่มือ แต่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงหรือคนที่เคยทำมาก่อน คอยบอกว่าตรงนี้ระวังนะ เดี๋ยวพลาด
เหมือนมีคนคอยไกด์ช่วยกันพลาดได้เยอะเลย
ใช่ครับ ใช้ได้กับหลายอย่างเลยนะทำอาหาร เขียนโค้ด จัดการโปรเจกต์ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็ได้หมดเลยครับ
สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับบทความนี้นะคะ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การสร้างคำสั่ง หรือ prompt ที่ดีที่ชัดเจน แค่เราปรับวิธีถามนิดหน่อยก็ปลดล็อกความสามารถของ ChatGPT ได้เยอะเลย
ชัดเจนเลยครับ คุณภาพของ Output หรือคำตอบที่เราได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของ Input หรือคำสั่งที่เราใส่เข้าไปจริง ๆ เทคนิคทั้ง 4 ที่เราคุยกัน ก็เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยกระตุ้นให้ AI มันใช้ความสามารถที่มันมีอยู่แล้ว ได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ
ทำให้เห็นเลยนะคะว่าเออการคุยกับ AI นี่ก็เป็นทักษะเหมือนกันนะ ที่เราต้องเรียนรู้พัฒนากันไป
แน่นอนครับ และมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า นอกจาก 4 เทคนิคนี้แล้วเนี่ย มันจะมีวิธีสร้าง prompt แบบอื่นอีกไหมนะ ที่จะช่วยให้ AI ตอบสนองความต้องการที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก หรือแม้กระทั่งช่วยในงานที่แบบต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มาก ๆ ในอนาคตได้
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าจะทดลองแล้วก็สำรวจกันต่อไปได้อีกเยอะเลยนะคะ